ไปได้ไปไหวไป
นี่ครับเพื่อนๆทุกคนครับมาวัดหนัง มาเที่ยวงานวัดนะครับนี่ผ้ายันต์นะครับ วัดหนังนะครับที่ระลึก100ปียันสี่นะครับพ.ศ. 2567 นะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับนี่สติกเกอร์มีอยู่ 1 2 3 แบบนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ไม่ได้มา ไม่ได้กลับมือเปล่านะครับแล้วก็มีภาพหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่สวยไหมครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดดาวคะนองนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้จะพาทุกคน นั่งรถเมล์สาย 111 นะครับ ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่ง เพื่อจะไป วัดหนังนะครับ วันนี้ที่จะพาทุกคนไปวัดหนังก็ จะพาไป งานวัดนะครับวัดหนัง คือวันนั้นผมพาเพื่อนๆไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันที่เปิดงานวันแรกนะครับก็คือวันที่18นะครับ ที่ว่าผมไปเช่าเข้าคิวเช่าพระปิดตานะครับ แต่วันนี้จะพาทุกคนไปในงานของวัดหนังนะครับ งานวัดหนังก็ ถึงวันที่22นะครับ วันสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้นะครับที่ผมมาถ่ายวันนี้คือวันที่21นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีวัตถุมงคลอะไรมาวางในงานหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ รอรถเมล์สาย111นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปเที่ยวงานวัดด้วยกันนะครับแล้วก็จะไปชมวัตถุมงคล ว่า มีอะไรให้เราเช่าบูชาบ้างนะครับ เพราะวันนั้นผมเช่ามาเป็นพระปิดตา2 เหรียญนะครับตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ กระแสแรงมากนะครับได้มา2 องค์นะครับ FC มาเอาไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะไปดูในงานนะครับเผื่อมีหลงมานะครับ ถ้ามีอะไรน่าเช่าบูชาเราก็จะเช่ามานะครับ ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ ถือว่าวันนี้ ไปเที่ยวงานวัดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะครับ ลงรถเมล์สาย111แล้วนะครับตองหนึ่งนะครับก็จะเดินมาหน่อยนึงนะครับ ตรงซอยตรงนู้น โอ้ยบรรยากาศจะรอดไหมนี่ฝน มืดฟ้ามัวดิน นี่ครับ วัดหนังนะครับก็อยู่ ซอยวุฒิกาศนะครับซอยวุฒากาศ42นะครับนี่ครับ ซอยวุฒากาศ42โอ้บรรยากาศงานวัดครับ มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ โอ้บรรยากาศ งานวัดนะครับนี่ชิงช้ามาหมุนนะครับ เห็นแล้วก็คิดถึงตอนเป็นเด็กนะครับ นี่บรรยากาศดีดีทุกคน มาเที่ยวกันได้นะ พรุ่งนี้วันสุดท้าย วันที่22วันสุดท้าย วันนี้ผมมาตรงวันที่21เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม วัตถุมงคลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติแล้ว ถ้าไม่มีงานวัดนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะปิดแล้วนะครับ ร่วมบูชาวัตถุมงคลแต่วันนี้มีงานวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ภาพอะไรนะครับ
20,000 บาท ภาพแคนวาสหลวงปู่เอี่ยมงาน100 ปีวัดหนังเป็นภาพ
อ๋อ
ทรงล็อกเก็ต อันนี้บูชา 19,999 บาท สร้างจำนวน 50 แผ่น 50 กรอบ
50 แผ่นเองใช่ไหมครับ
50 แผ่นนะครับ
เป็นอะไรนะครับ
เป็นภาพแคนวาส
แคนวาสนะครับ
แคนวาสคล้ายๆพวกเป็นภาพผ้าเขายิงลงผ้านะเป็นผ้า
อ๋อเป็
ลองไปจับแตะดูก็ได้เป็นผ้า
นผ้าใช่ไหมครับ
ใช่แต่โดนฝนไม่ได้นะครับหรือก็ห้าม้เอาผ้าเปียกเช็ดเอาเป็นไม้ขนไก่ปัดก็ได้ครับ
โอ อ๋อ นี่เท่าไหร่นะครับบูชา
อันนี้บานละ 19,999 บาทก็คือ 20,000 บาทนะครับ
ครับผม
20,000 บาทนะครับ แล้วก็นี่จะมีภาพครับงาน100 ปีนะครับบานละ200 บาทหลวงปู่เอี่ยม
โอ้200 บาทใช่ไหมครับ
200บาทนะครับเป็นภาพแล้วจะมีตานูนของวัดไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะวางให้ดูแล้วก็อันนี้ภาพวิเชียรกวีอันนี้จะเป็นตานูนตรงนี้
นี่หลวงพ่อฉัตร
ใช่หลวงพ่อฉัตรนะครับ
หลวงพ่อฉัตร
อดีตเจ้าวาดต่อจากหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็หลวงพ่อผล
หลวงพ่อผลนะครับ
200 บาททุกแผ่นเลยครับเท่ากันนะครับ
โอ้ นี่หลวงพ่อสุกรีครับ
หลวงพ่อสุกรีใช่ครับแล้วก็ไฮไลท์ก็จะมีพวกสแตมป์นะครับสแตมป์ดวงละ 25 บาท4
โอ้สแตมป์
ดวง100มี4 สีนะครับ และสติกเกอร์นี่สวยมากครับ
สติกเกอร์
ติดขึ้นบ้านใหม่ติดรถ
นี่ รุ่นล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับรุ่น50 100ปี
นี่รุ่นล่าสุดนะครับ
100 ปีนี่ผ้ายันอันนี้สร้าง 120,000 ดวงครับ
โอ้เป็นสแตมป์นะครับ
นะครับ ครับสแตมป์แล้วก็อันนี้ก็สร้าง 100,000 แผ่นครับสติกเกอร์รวมกัน 100,000 แผ่นเป็นสติกเกอร์100 ปีวัดหนังนะครับ นะครับถ้า
แล้วก็มีผ้ายันเหรออาจารย์
ใช่ครับผ้ายัน100 ปีผืนละ100 บาทนะครับ
ผ้ายัน100ปี
นี่คือของที่100 ปีส่วนเหรียญนี่หมดเกลี้ยงแล้วครับไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ส่วนเหรียญเนี่ยสติกเกอร์ติดก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยสติกเกอร์ติดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ครับสวยมากเลยครับ
นี่ครับ ครับ ครับ นี่ครับสติกเกอร์ นี่ภาพแคนวัดแบบนี้ อันนี้บานละ9,999 บาทก็คือ10,000นะครับ
เล็กกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเล็กกว่านั้น
เล็กกว่านั้นนะครับ
แล้วก็แบบเต็มองค์แบบนี้ใบใหญ่ก็มีนะครับ ใบใหญ่แบบนี้ก็บานละ20,000
อ๋อ
บาทแต่นี่ใบเล็กนี่บานละ9,999
อืม
บาทนะครับ
ครับผม
รวมแล้วสร้างไม่ถึง200บานนะครับ
อืม
ทั้งเล็กและใหญ่รวมไม่ถึง200บานอยู่ราวๆประมาณ180กว่าบาน
นี่ นี่สวยมากนะครับ
ครับเป็นภาพแคนวาสเลยครับ
แล้วอย่างนี้ส่งไหมอาจารย์
แนะนำมารับเองดีกว่า
<laughs> มารับเองใช่ไหมครับ
มารับเองนะครับ
ไม่ส่งนะครับถ้าเป็นพวกภาพนะครับเพราะว่า
ไม่ส่ง ใช่เพราะว่ากลัวขนส่งเขา
จะ ส่งลำบากหน่อยนะครับ
กระทบกระเทือนนะครับ
เป็นภาพมันเป็นเหมือนผ้านะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสามอดีตทองแดงยันห้านะครับ
วันนี้ถวายมหาปองว่าแล้วท่านกันนะ
ปี15นี้ก็2,000ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็มี สามอดีตทองแดงยันสี่ปี
ใช่เผื่อมันวางมันสูง
15นี่ก็2,000ยังมีอยู่นะครับสำหรับ
ก็ไม่ได้เข้าพุทธาพิเศษ
เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ของหลวงปู่เอี่ยมไม่รู้พุทธาพิเศษแล้ว
ปี 39เนี่ย ก็ 300 นะครับแล้วก็ทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันผิวไฟ
อาตมาเก็บไว้ในลิ้นชักให้ตรงว่าง
ปี 39เนี่ย
เก็บไว้ในลิ้นชักให้
ราคาก็300แล้วก็มีเนื้อเงินก็1,000นะครับ
นี่ไง
นี่ เนื้อเงินหลวงปู่ผลนี่ก็1,000นะครับแล้วก็ นี้100นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่น ที่ว่ายังมีอยู่ในวัดนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นใหม่ไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ
ครับหมดเกลี้ยงเลยครับ
<laughs> เหรียญรุ่นใหม่นี่ไม่เหลือแล้วนะครับ
หมดเลยครับคนต่อแถวยาวเลย
วันนั้นผมก็มาแล้วได้2เหรียญนะ
เอ้าโชคดีเลย
<laughs> ได้2เหรียญ
กลัวรับซื้อกันบานหมดเลย
<laughs> นี่ครับพระชัยวัฒน์นี่ก็300นะครับแล้วก็มี รุ่น2ปี39นี่ก็300นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่ ยังมีให้เช่าบูชาในวัดนะครับ
ไม่ พระอาจารย์ว่าจะถวายท่านมหาปองเป็นไง
ซึ่งจะเป็นปีไม่ว่าจะเป็นปี
เช่าอะไร
50นะครับนี่ก็700นะครับนี่พระผงองค์ละ100ก็มีนะครับแล้วก็ พระชัยวัฒน์นี่ก็500นะครับ
เอ้า โอ้เรามาพูดมาถวายธรรมาเยอะนะ
ส่วนพระ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังขนาดบูชาก็มีตั้งแต่7 นิ้วนะครับบูชานี่ก็
อาตมาจะแบ่งเอาให้ เพราะว่าเลขาแม่เรามาพูดเลยคนโทรหาเราจำได้ไหมโทรเมื่อคืน เขาบอกว่าแม่จะพูดมาถวายสิต่างลงท่าน
2,554 บาทนะครับแล้วก็ 5นิ้วบูชา 2,000 นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวพูดเลยเขาโทรหาเราอยู่โทรปฏินะจะพูดว่า
5 นิ้ว บูชา 2,000 นะครับแล้วก็
ที่แก้วจะพูดว่า
3นิ้ว 1,000 นะครับนี่ก็คือ
หน้าแม่ แก้วจะพูดว่าพูดนี่จะบอกที่ว่าเขาแจกกันเมื่อนั้นที่คุณห้วยผมบ่ได้ไปหน้าผมบ่ได้เป็นบาป
ขนาดบูชานะครับมีหลายแบบนะครับทุกคนนี่ เป็น
แล้วก็เลยบอกเนี่ย
หลวงพ่อ
เลยบอกกันว่า
ธรรมศิลาจารย์5นิ้วนี่ก็ 2,000 นะครับ
แม่เราพูดโทรหา ถ้าโทรหาจะว่าบ่ติดคนเดือดร้อน
นี่ก็คือวัตถุมงคล
โยมวัดคือกัน
ที่มีให้เช่าบูชา
คนละวัดบ่ติดนะแล้วสิบอกข่อย
ภายในงานวัดหนังปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สแตมป์นะครับนี่สวยมากนะครับสแตมป์และสติกเกอร์แล้วก็มี
ไปเจ้าที่ไปสำนักงาน ไอ้นี่หายที่ตัวไหนแล้วต้องรับ
ผ้ายันต์ผืนละ100นะครับนี่มีภาพ
เปิดดาวเขาสูงมันจะไปว่างไว้ก่อนไปย่างนี้นะดาว
ของหลวงปู่เอี่ยม
เนี่ยว่า
หลวงพ่อฉัตรหลวงพ่อผล หลวงพ่อสุกรีนะครับ200 บาทนะครับ
ท่าน
หลังจากผมพาทุกคนชมวัตถุมงคลภายในงานนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆนะครับ ถ้า มางานวัดหนังนะครับ ก็สามารถมาเช่าวัตถุมงคลได้นะครับ ด้านนี้ก็จะ เป็นสังฆทานนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ งานวัดวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 21 นะครับ ที่ผมมาถ่ายนะครับ งานก็จะ วันสุดท้ายคือวันที่ 22 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ และก็อดีตเจ้าวาดนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปเหมือนรูปหล่อนะครับ แล้วก็มีภาพด้วยนะครับนี่ สำหรับวัตถุมงคลที่เพื่อนๆจะมาเช่านะครับ มาใน ช่วงที่วัดมีงานก็น่าจะเปิดดึกอยู่นะครับ น่าจะเปิดจน เลิกงานวัดนะครับ นี่ครับ ภายในงานก็มีอาหารการกิน มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะครับ ก็เป็นบรรยากาศงานวัดนะครับ มี หนังฉายด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็น่าจะมีเชิดสิงโตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตะกร้อลอดห่วงนะครับ เป็นการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงนะครับ เพื่อนๆจะมางานก็ยังทันนะครับ เพราะว่างานจะ วันสุดท้ายก็คือวันที่ 22 นะครับ แต่วันนี้ผมมาถ่าย ตรงกับวันที่ 21 นะครับ แต่คลิปก็น่าจะลง วันที่ 22 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ วันสุดท้ายปกติเห็นคณะสิงโตจะมาเชิดนะครับ คืนนี้ก็น่าจะมีการเชิดสิงโตนะครับ นี่ครับ กำลังเตรียมอยู่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ งานวัดหนังนะครับ วันที่ 21 นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับทุกคน ใครจะมา เที่ยวงานวัดก็มาได้นะครับ มาเช่าวัตถุมงคลกันได้
เอาแล้ว เออจำได้ว่าที่ไร107นะ ไอ้เขาจำได้เหรอ รู้จักเอา เอา
นี่ครับ เพื่อนๆก็ มารดน้ำมนต์ได้นะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมจะซื้อเลยนะซื้อเลขถูกหาว่าผมซื้อแล้วติดผมก็เลย ครับผมจะซื้อก็ได้เอาให้ผมก็ได้เลยโอ้โห สุดยอดเลยเหรอ มาครับที่คอเพื่อความว่าใช่รู้จักพ่อแล้ว เออ ลายคนเก่งเลยนะรู้จักพ่อเลยอ่ะเมื่อกี้ไอ้เราทีเนี่ยพ่อเขายาวเนี่ยโอ้โหรู้จักเป็นพ่อ ลายจริงๆไม่ยาวไม่รู้ไปอ่ะหลวงปู่หลวงปู่200 บาท เอาไม่ยาวสแกนได้เอาหมอเอา หมอเอาหมอเอา ลีลาเลยครับความครับ บุญตลกศรีสวัสดิ์ อะไรวะ รุ่นนี้มีสี่เลยค่ะ เหลือไว้คุณเหรอ โอ้โห เอาเลย เอาเลย ไม่รู้ ใครจะเป็นก็เป็นเข้าข้างในเลยนะ เอาแล้วเตรียมตัวด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเก็บบรรยากาศแล้วก็พามาชมวัตถุมงคล ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ และมาเที่ยวงานประจำปีวัดหนังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ